สวัสดีค่ะ JK Scotland ไทยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ ก่อนจะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ก็ทำ YouTube มาครบ 1 ปีเต็มวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่เราเริ่มทำ YouTube เป็นวันแรกนะคะ ที่โพสต์ ตั้งแต่ทำมานี้จนถึงวันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2020 จะสิ้นปีในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่ทำมามีพี่ๆน้องๆร่วม 6,294 Subscribe นะคะ จนถึงวันนี้ก็มาขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้ช่อง JK Scotland ไทยนะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆให้ติดตามให้กำลังใจ Subscribe ในช่อง แล้วก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องแพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็ตลอดจนทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่เราได้ลงวิดีโอไปนะคะ จะมี FC จากทางน้องๆมาติดตามในช่องนะคะ ก็ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้นะคะ ที่เมตตา ที่กรุณามาชมวิดีโอที่ช่อง JK Scotland ไทยนะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ทางช่องก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ชีวิตประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้คิดดีทำดี เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้แคล้วคลาดทุกสิ่งอย่างที่ในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ในปีใหม่นี้นะคะ สำหรับปีเก่าที่จะผ่านพ้นไปในวันนี้ก็ ให้เป็นวันดีเป็นวันที่มีความสุข happy happy นะคะ ปีเก่าก็ผ่านไปแล้วเนาะขอให้สิ่งที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีเก่านะคะ ขอให้ก็ลืมๆไปเนาะอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ถึงว่าเป็นปีที่บางคนอาจจะไม่มีปัญหาอะไรบางคนก็อาจจะเจอพิษเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามาอาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่าง ก็ขอให้ผ่านพ้นไปในปีเก่านะคะ ขอให้ปีใหม่เป็นปีเริ่มต้น แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในปี 2564 นะคะ ในปี 2021 นะคะ ขอให้ทุกท่านสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ก็ขอให้ได้วิวเยอะๆ ขอให้ช่องสำเร็จสำเร็จ แล้วก็ให้คลิปปังๆ ดังๆนะคะ ก็สู้กันต่อไปนะคะเพื่อนๆที่ทำช่องก็เราก็ขอบคุณนะคะที่ได้ก้าวเข้ามาในวงการนี้นะคะ ที่ได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ จากหลายๆประเทศทั่วโลกที่ได้มาเจอกันในมิตรภาพที่ดีที่มีให้กัน ที่เราไม่เคยคิดเลยว่าจะมาอยู่ในจุดนี้นะคะ ที่มีเพื่อน 5-6 พันจากหลายๆประเทศทั่วโลกอะค่ะ ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มาเจอกันที่ใน YouTube เนี่ยค่ะ เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ กว่าที่จะมายืนอยู่จุดนี้ ฝ่าฟันมาขนาดไหนที่เริ่มมาจาก1ถึง100จาก100 Subscribe แล้วนั่งดูคลิปของตัวเองไปวันๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาแบบ คือจากการที่ไม่รู้อะไรเลย เราไม่มี back นะคะ เราไม่มี background เรามาจากศูนย์ที่การเริ่มทำ YouTube เพียงแต่ดู YouTube แล้วก็สมัคร แล้วก็เรียนกับน้องที่สอนนะคะอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่อง Nice to Meet You ค่ะ ต้องขอบคุณน้องด้วยนะคะ เรียนตัวต่อตัวน้องก็ไลน์มาเรียนทางวิดีโอคอลมาเรียนนั่นนะคะก็เรียนแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอีกเลยนะคะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้อะค่ะ ก็ได้รู้วิธีการตัดต่อทำยังไงอะไรยังไงก็สำหรับคนแก่นะคะ ก็ไม่ง่ายนะคะ อย่างเราคือช้าไม่ได้ไฮเทคโนโลยีไม่ได้เก่งสำหรับอายุจะ56อย่างเรานี่เราไม่ได้ไวเหมือนเด็กๆหนุ่มๆสาวๆเราก็เรียนรู้ช้าได้มาถึงอยู่จุดนี้นะตอนนี้ก็โอเค แฮปปี้ที่เราทำได้เท่านี้ค่ะสำหรับตัวเราเองนะคะ ไม่ได้อะไรมากมายทำไป เท่าที่เราทำไหว เท่าที่เราทำได้นะคะ ก็มาอวยพรปีใหม่ให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่าน success สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ Happy New Year ค่ะ 2021 นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ